พอปากพอคอ ไม่อร่อย
อ๋อฉันข้าวไม่ได้เยอะเลยใช่ไหมพระอาจารย์น่ะ ไปที่โรงไปจะไปโรงพยาบาลชัยภูมิหรือไปคลินิก ไปคลินิกโอเคโอเคจ้ะ คุณแม่สาวดำก็ มา หาซื้อพัดลมไปถวายพ่อปู่389นะคะเพราะว่า พัดลมตัวใหญ่นั้นไม่ยอมหมุนเลย ช่างไปทำดูแล้วก็ไม่ยอมสายไม่ยอมนั่น คุณแม่สาวดำก็เลยมาที่อำเภอเมืองพล จะมาซื้อพัดลม ไปถวายท่านที่สวนธรรม พอกลับไปโทรไปถาม น้องชายว่าพระอาจารย์ฉันข้าวหรือยังเขาบอกว่าฉันแล้วฉันได้5 คำแล้วก็แบบ เป็นลมแบบ ก็แบบคือเป็นเมื่อยเป็นเพลียเป็นลมนะคะ น้องชายก็ได้รีบพาไปหาหมอที่ จังหวัดชัยภูมิค่ะตอนนี้คุณแม่สาวดำอยู่ที่อำเภอเมืองพล ค่ะ โอ้ย เราท่านคิดว่าจะไปธุดงค์ได้เหรอไม่กล้าปล่อยให้ไปหรอกแบบเนี้ย เพราะท่าน อาการท่านก็มีหลายโรคหลายอย่างคุณแม่สาวดำก็ ดูแลมาตลอดลูกแล้วก็ ยังดีมีน้องชายอยู่อีก2 คน ที่เขาได้พาไปโน่นพาไปนี่บางทีคุณแม่ก็ได้พาไปบางทีคุณแม่ก็ไม่ได้พาไป ก็ คุณแม่ก็ ดูแลท่านเต็มที่นั่นแหละลูก ดูแลพ่อปู่389เต็มที่นั่นแหละแบบว่า ท่านจะเป็นอะไรยังไงนะดูแลท่านทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่อง ไปหาหมอหรือว่าจะฉันอะไรยา อะไรต่อมีอะไรคุณแม่ก็หามาถวายท่าน แต่ท่านเป็นหลายหลายหลายโรคค่ะเป็นทั้งโรค ความดัน เป็นทั้งโรคหัวใจเป็นทั้งโรคปอด และ เป็นทั้งโรคกระเพาะ เมื่อวาน2-3 วันนั่นแหละเมื่อวันนั่นแหละไปตรวจ คุณแม่ก็เลยถามคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าท่านเป็นโรคกระเพาะแต่ก่อนหน้านั้นท่านก็ไม่เคยบอก คุณแม่เลยว่าท่านเป็นโรคกระเพาะ ที่ว่าโรคหัวใจนี่ท่านก็ไม่เคย บอกก็มีแต่ท่านบอกว่าเหนื่อยเมื่อยเพลียถ้า ก็ท่านมาทรุดตอนนี่แหละลูกตอนที่ว่า ที่ว่าพ่อปู่ดำ ให้หวย804นั่นแหละแล้วหวยไม่เข้าท่านก็สงสาร แฟน คลับสงสารแฟนคลับคุณแม่นี่แหละสงสาร FC สงสาร FC นี่แหละลูก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็มีโรคประจำตัวตั้ง 3-4 อย่างเนาะคุณแม่ก็ เดี๋ยวคุณแม่จะ ตามไปนู่นละลูกไปที่จังหวัดชัยภูมินู่น น้องชายคนสุดท้องนั่นพาไปที่โน่นเพราะน้องชายเขา ไปหาพระอาจารย์ที่สวนธรรมไม่เจอ ก็ท่าน ไปวูบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้ถามได้คุยกันแป๊บเดียว คุณแม่ก็จะรีบไปที่โน่นก่อนลูกไปที่ จังหวัดชัยภูมิ โอ้ย อะไร จะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วนะลูกเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะคุณแม่ตั้งแต่ได้รู้จักกับท่านมานี่ก็เป็นเวลาตั้งแต่โน้นตั้งแต่อยู่วัด ภูน้อย จนมาสร้างวัดถ้ำนาคาถวายพระหลานเสร็จ แล้วท่านก็ตั้งใจว่าจะมาสร้างที่วัดสวนธรรม มาสร้างที่สวนธรรม โยมพี่นางท่านจะเรียกคุณแม่ว่าโยมพี่นาง ค่ะท่านก็ตั้งใจตามนั้น คุณแม่ก็งวยงงเหมือนกันก็ทำทุกอย่างที่ว่าพ่อปู่ ศรีสุโธให้ทำให้นั่น คุณแม่ตอนนี้คุณแม่ก็มืดแปดด้านเหมือนกันว่า เกิดอะไรขึ้นกับ พระอาจารย์ เกิดอะไรขึ้นกับ ชีวิตคุณแม่ที่จะสร้างสวนธรรมทำไมมันถึงมีอุปสรรค เยอะมากมายแต่ทีนี้ก็แก้ทุกช็อตแก้ทุกอันที่ ท่านทักท่านท้วงมาก็ทำทุกอย่างนะลูก ทำแล้วคุณแม่ก็ ตัวคนเดียวเนี่ยลูกไม่จะไปไหนทำอะไร จากนั่นอะไรก็ต้องทำเดียวบางทีไม่ได้พักผ่อนไม่ได้หลับแล้วนะคุณแม่ก็ได้เข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลือ 2-3 ครั้งแล้วเฉพาะเดือนนี้ เอาไปมาก็เลยป่วยทั้งคุณแม่ป่วยทั้งพ่อปู่บ้านนี่ นี่น้องชายเขาก็มีครอบครัวเขาก็อยู่อีกอยู่บ้านโน้นนะลูกเขาอยู่บ้านน้อง อะไรล่ะน้อง อะไรนะไปทางคอนสารนะลูกเขาก็มาแต่ก่อนเขาก็ไม่ค่อยมาหรอกพอพ่อปู่มาอยู่ที่สวนธรรมเขาก็มา ไปมาหาสู่แทบทุกวัน แต่ว่าที่จะลงทำเอาหวยนั่น เลิกทั้งหมดคุณแม่นี่แหละขอร้องท่านไม่ให้ท่านทำ ท่าน คุณแม่ก็บอกว่ามีก็ค่อย ไปซื้อข้าวสาร โปรดญาติโยมที่เขาลำบากหนัก ทีนี้ ในช่องก็ ลูกๆ FC ก็ดีทุกคนขนาดหวยไม่ถูกก็ยังพากันดูแลท่าน ก็ตามมีตามเกิดนั่นแหละลูก คุณแม่ก็เลย เราก็บอกตามตรงนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เบลอเหมือนกัน ทั้งเป็นไข้ทั้งมืดตึ๊บก็งงกับว่าบอกให้ทำอะไรก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง บอกว่าเปิดหูเปิดตาเปิดทางเปิดแสงสว่างให้แล้ว ก็ทำไมถึงมีแต่เป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นอยู่ตลอดเลย มันชุลหุกไปทุกเรื่องทุกอย่างเลยคุณแม่ก็ บางครั้งคุณแม่ก็เริ่มท้อเหมือนกัน แต่พออ่านคอมเมนต์มีลูกๆให้กำลังแรงใจก็อ๋อก็มันก็มีแรงสู้ขึ้นมาอีก ลูกๆทุกคนน่ารักมาก FC คุณแม่ทุกคน FC สาวดำทุกคนล้วนแล้วแต่ใจดีใจงามบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งนั้น อย่าลืมนะลูก คุณแม่น่ะ เมื่อเช้านี้ คุณแม่กำลังจะเล่าความฝัน ให้กับน้องสาวฟังน้องสาวเขาอยู่กรุงเทพเขาโทรมา หาคุณแม่สาวดำบอกว่า ฝันเห็นพ่อปู่389น้องสาวคนที่ติดคุณแม่นี่แหละ แต่ก่อนเขาก็มาอยู่ ใส่บาตรใส่ จังหันพ่อปู่389อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วเขาก็กลับไปกรุงเทพ แล้วเขาฝันว่า พ่อปู่389นี่ไปหาเขา ที่กรุงเทพ แล้วน้องสาวถามว่า เอ้า อันพ่อปู่มายังไงน้องสาวถามนะพ่อปู่ว่า โยมพี่นางบอกให้มาลา ทีนี้เขาก็บอกเอ้า มาลาหนูพ่อปู่จะไปไหนว่างั้นน้องสาวเขาเล่าให้ฟังอะจ้ะ เมื่อเช้านี้อะจ้ะ ก็โยมพี่นางบอกให้มาลา พ่อปู่389บอกกับน้องสาวว่าโยมพี่นาง ให้มาลาว่าอย่างนี้น้องสาวก็เลยตกใจตื่นพอดีก็เลยโทรมาเล่าให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ก็อายุ66ปีนี้นะลูกอายุคุณแม่66ปีนี้65ก็เข้า66แล้วเนี่ยลูกมันพ้นมาแล้วล่ะ65นะ มันก็เกินมาได้ เมษาพฤษภา มิถุนามันเกินมาได้2 เดือนกว่าแล้วมันก็อยู่ในอายุ66ปีแล้วลูก ส่วนพระน้อง หรือพ่อปู่389เนี่ยก็ท่านก็อายุ35ปี35ปีจะเข้า36อีก2 วันเนี่ยก็ขึ้น36แล้ว อายุ พ่อปู่389จ้ะ คุณแม่ก็อยู่ตื่นเช้าขึ้นมาหรือตอนเย็น ตอนนั้นคุณแม่ก็อ่านคอมเมนต์ลูกๆอ่านที่ลูกๆพิมพ์มาให้กำลังแรงใจเราก็มีกำลังใจ นี่แหละลูกโอ้ย3 วันดี4 วันไข้ เดี๋ยวนี้คุณแม่ก็กำลังเดินทางที่จะไปชัยภูมิมันลูกกำลังออกจากเมืองพลมาแล้ว ก็วิ่งไปเนี่ยแหละลูกไป อำเภอแวงน้อยแล้วก็เลยไปโน่นลูกไปไอ้อะไรคอน เลี้ยวไปโน่นไปบ้านท่านางแนวเลยบ้านท่านางแนวไปก็จะไปเป็นสามแยก เลี้ยวขวาไปอะไรคอนสาร เลี้ยวซ้ายก็จะไป ชัยภูมิ พอไปถึงสามแยกอีกก็เลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองชัยภูมิเลยลูกตรงนั้นเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้คุณแม่เขาไม่ค่อยได้ จำเพราะไม่ค่อยได้ไปคุณแม่มาแต่สาย เมืองพลบ้านไผ่ขอนแก่นหรือโคราชอย่างเงี้ยลูก ก็มีแต่พ่อปู่นี่แหละทำสูตรไว้ตั้งแต่เมื่อคืน นี้มั้งเอา แม่สาวดำออกไปที่สวนธรรมเห็นวางอยู่ แล้วท่านก็บอกว่าโยมพี่นาง ทำสูตรให้แล้วเอาวางไว้ที่ โต๊ะไอเตียงนั่งเล่นอยู่ ข้างนอกอะจ้ะ ก็ตั้งใจว่าจะบอกที่ท่านเขียนไว้ให้ว่ามีเลขอะไรบ้าง แต่ก็ดูท่าทางท่านนั่งอิดโรยอยู่ท่านนั่งแบบซึมๆนั่งแบบซึม ก็ โยมพี่นางก็ คุณแม่ก็ถามว่าพระอาจารย์เป็นอะไรคะแบบไม่สบายหรือยังไงท่านก็บอกว่า ไม่เป็นอะไรมากหรอกว่างั้น แล้วคุณแม่ก็มาที่เมืองพล พอโทรกลับไปอยากจะรู้ว่าท่านฉันข้าวหรือยังถามน้องน้องบอกว่าฉันได้5 คำก็รีบเอามาโรงพยาบาลจังหวัดชัยภูมิ ไม่รู้ว่าจะได้เข้าโรงพยาบาลหรือจะเข้าคลินิกว่าอย่างนั้นเห็นน้องชายบอกจ้ะ ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเนาะลูกเนาะโอ้ยคุณแม่ก็ คงจะเป็นเพราะ บุญพาวาสนาตั้งแต่ในอดีตชาติมั่งค่ะ ถึงได้มารู้จักกันได้มาเจอกันถึงได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูกัน พระอาจารย์เนี่ยโอ้นี่ทางแมนไลน์ น้องแมนที่เป็นน้องชายคนเล็กคนสุดท้อง เขาไลน์ไปบอกญาติ พี่น้องในกลุ่มไลน์ เพราะว่าคุณแม่เพิ่งมาเปิดอ่าน บอกว่า พระอาจารย์ไม่สบายหนัก พี่แมนกำลังพาไปหาหมอที่จังหวัดชัยภูมิ น้องสาวคนเล็ก อันนี้เป็นไลน์กลุ่มของญาติของคุณแม่สาวดำเขาไลน์เขาในไลน์กลุ่มแต่คุณแม่ไม่ได้เปิดในคุณจะเปิดเนี่ยลูก ก็นั่นกันหมดนั่น ยังไม่สบายอีกโอ้ย บอกกับตัวเลขของ สูตรของ ท่านแล้วท่านทำไว้นี่ สูตรของพระอาจารย์ ก่อนนะลูกคุณแม่อ่านสูตรพ่อปู่ ไม่ได้ สูตรของพ่อปู่โอ้เขียนไว้มี ให้มาสองหางโอ้พ่อปู่389ท่านยังเขียนไม่เสร็จหรือยังไงเห็นมีสองหาง <laughs> เห็นมีสี่ อะไรเนี่ย4 3 4 3 6 4 4 3 6 4 3 4 3 6 4 8 6 4 8 9 4 8อะไร486 489 436 439เลขสองตัวก็มี6 7 8 5 5 9 7 5 เดี๋ยวคุณแม่ไปเขียนตอน เย็นดีกว่านะคุณแม่ไปหาพ่อปู่ก่อน นะลูกเนี่ยที่ท่านเขียนไว้เนี่ยเลขท่านนี่ ท่านเขียนแล้วก็ท่านก็ส่ง เข้ามาในไลน์ 4 436 486อ๋อ436 486 489 486เนี่ยมีสี่หาง แล้วก็มีอะไรนี่67 58 59 66 75อ๋อมีเก้าทั้งหมดมีเลขสองตัวมีห้าหางมีเลขสามตัวมีสี่หางกับของพ่อปู่389เนี่ย แสดงว่าท่านทำแต่เมื่อคืนนี้ละมั้งส่งมาในไลน์คุณแม่ไม่ได้อ่านเนอะเพิ่งอ่านเนี่ยลูก แสดงมีโทรศัพท์เข้ามาหาคุณแม่อยู่แต่คุณแม่ไม่ได้ดูโทรศัพท์เพราะโทรศัพท์อยู่ในรถ คุณแม่ก็เข้าไปในไอ้ ร้านขายเครื่องไฟฟ้าไปหาซื้อพัดลมว่าจะออกไปถวายท่านที่สวนธรรม เพราะว่าพัดลม ที่ถวายท่านตั้งแต่ท่านมาหาคุณแม่ตั้งแต่มาพร้อมพระหลานเนาะ หลายเดือนแล้ว5-6 เดือนแล้วมั้งว่ามันช็อตไว้อย่างนั้น ใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าเมื่อคืนนี้ท่านนอนไม่มีพัดลมนะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวรีบไปก่อนลูกแม่จะรีบไปหา ไปดูพ่อปู่ที่นู่น เดี๋ยวโทรหาน้องก่อนดีกว่าว่า ถึงไหนแล้วจะได้ให้ไปไหมถึงไหนแล้ว โทรหาน้องชายแป๊บนึง
ฮัลโหลค่ะ
จ้าลูกป้า
ค่ะ
พาพ่อปู่ ไปหาหมอนะถึงชัยภูมินะหรือยังลูก
ถึงแล้วค่ะคุณแม่แต่ว่าคลินิกที่ต้องการมาน่ะแกไปธุระแกเปิดวันที่7นู่นค่ะ
โอ้
ก็เลยมาหาคลินิกใหม่อยู่นี่ค่ะมาหาคลินิกไอ้อันโรคหัวใจโดยเฉพาะค่ะ
โอ้ยแล้วท่านเป็นอะไรมากไหมล่ะยาเพราะยากินยาโรคหัวใจนั่นลูกได้ถามท่านไหม
ก็เป็นมากอยู่ค่ะคุณแม่เพราะว่าแกเหมือนจะวูบแล้วก็หัวใจสั่นนะคะ
นั่นแหละโอ้ย
ค่ะหมดแรง
นั่นแหละลูกแล้วท่านพูดได้อยู่ไหมนะพ่อปู่นั่นนะ
พูดได้อยู่ค่ะคุณแม่
อ๋อตอนนี้กำลังหาคลินิกอยู่ใช่ไหมลูกไม่พาท่านเข้าโรงพยาบาลเลย
เนี่ยค่ะมาหานายแพทย์ธนิศักดิ์อยู่นี่ค่ะเขาแนะนำมาค่ะ
อ๋ออยู่จะ
เพราะว่าเป็นหมอโดยเฉพาะทางค่ะ
อ๋อเฉพาะทางไปโรคหัวใจก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ไปจ้ามันจะ
ค่ะ
มั้ง
ต้องให้คุณแม่ตามไปไหมนี่ถามไอ้น้าแมนดิ
ไม่ต้องตามไม่ได้ตามมาค่ะคุณแม่เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวหนูโทรไปให้ทราบค่ะ
โทรมาบอกคุณแม่นะลูกนะเอาอย่างนั้นเอาแค่นี้ละลูกฝากได้ดูท่านด้วยนะว่าคุณแม่ผู้ออกจากอำเภอเมืองพลมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
โอเคลูกขอบใจมากลูกขอบใจมาก
ค่ะ
ถามท่านนะยาโรคหัวใจอยู่ในย่ามท่านนะหมดหรือยัง
ไอ ยาโรคหัวใจอยู่ในย่ามหมดแล้วเหรอคะ
ยังไม่หมดแต่มันไม่มีอะไรขึ้น
ยังไม่หมดค่ะแต่ว่ากินแล้วเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะคุณแม่เหมือนจะไม่ถูกยาก็เลยพามาหาคลินิกใหม่ค่ะ
อ๋อ สงสัยจะดื้อยามั้งเพราะว่าท่านก็กินตั้งแต่ที่เข้าโรงพยาบาลครั้งแรกหมดไปแล้วนี่อันนี้คุณแม่เพิ่งไปเอามาใหม่อีกกล่องนึงนะลูก
ค่ะ เดี๋ยวลองดูหมอใหม่ดูค่ะเผื่อท่านเก่ง
โอ้ จ้าเผื่อท่านพ้นนั่นก็จะนอนโรงพยาบาลหรือยังไงนั่น ลูก นั่นบอกคุยกับคุณหมอนะเพราะว่าพ่อปู่ท่านไม่อยากนอนนะ
ค่ะค่ะ
โอเคลูกโอเคจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ค่ะท่านผู้ชมครับก็อย่างนี้แหละโอ้ย3 วันดี4 วันไข้ ก็ยังดีน้องสาวกับน้องสะใภ้ เขามาเจอพอดีเขามาได้รีบเอาไปหาหมอ นี่แหละลูก คุณแม่ก็ มาถึง อะไรเนี่ยมาถึงอำเภออะไรไอมาถึงอะไรเนี่ยไอ นี่มันอะไรเนี่ยมันอำเภอ ก่อนจะถึงอำเภอแวงน้อย เดี๋ยวให้น้องชายกับน้องสะใภ้ไปนั่นก่อนเดี๋ยวตั้งยังไงแล้วก็จะ เดี๋ยวสาวดำจะไปดูที่สวนธรรมไปเก็บ ของเก็บอะไรนั่นก่อนค่ะถึงจะตามไปค่ะ ไม่เว้นวันเดียว2 วัน ส่วนมากก็จะมีแต่ไม่ เป็นนั่น โอ้ยตัวเจ้าของก็ปวดหัวมันตั้งปวดหัวตั้งเวียนหัวบัดนี้ไปทางไหนเนาะวันนี้เนาะ